ว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี้อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบุรี ถ้าการเวลาถึง คำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่าบุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควร ที่จะพึงได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นมา เป็นว่าทรัพย์สินทั้งหลายในเมืองกาญจนบุรีท่านนำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเขาลูกหนึ่ง ท่านไม่บอกชื่อนะที่ไม่บอกสถานที่ก็เมืองกาญก็แล้วกัน มีเขาลูกหนึ่งสูงแต่งานกว่าเขาอื่นทั้งหมด โดดเดี่ยวขึ้นไป และก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวา ฐานหน้าไปทางทิศตะวันออกเทือกจากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้าย ยาวเหยียด ที่จะเป็นคันกั้นน้ำ เขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษเป็นพิเศษจริงๆ ทางด้านทิศทางซ้ายมือนะคือเรือไหลขึ้นไปทางเหนือ ไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทอง แต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้น แล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะเอามาผสมกัน เป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี และก็มีปริมาณมหาศาล ถ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมา ความจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขออธิบาย ต่อไปนักวิทยาศาสตร์ของไทยจะเก่งกล้าขึ้น สามารถมาทำได้หลายหลายอย่างที่เราไม่คาดคิดจะถึง แม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็สามารถทำได้เยอะ แต่เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่ได้สนใจสักที สนใจอย่างเดียวว่าสามารถจะนำเป็นเงินคงคลังแท่งเงินแท่งคงคลัง ได้เป็นอย่างดีถามได้ว่า เงินแท่งคงคลังนี้มันหมายถึงอะไร ท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าทองคำ เอาขึ้นมาผสมกัน แร่ในนั้นมีครบถ้วนบริบูรณ์ ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิทยาศาสตร์จะทำได้ แต่ว่าเวลานี้เห็นว่ายังทำไม่ค่อยจะได้การเวลายังไม่สมควร นักวิทยาศาสตร์